สวัสดีค่ะ เงียบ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 ก็บอกว่า EP
EP นี้ต้องเงียบนะครับ เพราะว่า เราอยู่กันที่หอพักศิลาโฮ
ศิลาโฮมค่ะ
มค่ะ
ศิลาแปลว่าหินโฮมแปลว่าบ้านเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือหินบ้านหินก็คือบ้านที่แข็งแรงนะคะเหมาะแก่การอยู่อาศัยนั่นเองนะคะก็ลูกค้านะคะเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วก็สินค้าตกแต่งจากเจริญสุขโฮมพัทของเรา
ค่ะ เป็นยังไง บ้านที่มีความ อาศัยค่ะ ค่ะ
ใน การทำหอพักของที่นี่นะคะกับศิลาโฮมที่นางรองบุรีรัมย์
ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำหนองตะหมูนางรองนะคะเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะ
พาไปดูห้องแต่ละห้องนะคะว่าเขาจะมีความ
ห้องตัวอย่างเนาะ
แต่ตกแต่งดีไซน์เป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็สินค้าของเรามีอะไรบ้างนะคะ
ยังไงนะคะ ค่ะ แต่เราขึ้นไปดู
เราต้องใช้ความสงบเงียบนิดนึงนะคะ
เงียบเพราะว่ามีผู้อยู่อาศัยแล้ว
ผู้อยู่อาศัยแล้วใช่
ใช่นะคะ บอกเลยว่าให้ดูเป็นไอเดียเนาะว่าใครที่แบบ
อ่ะ
ไม่ว่าจะทำร้านอาหารทำหอพักทำโรงแรมต่างๆเนาะเราพาไปดูหลายที่แหละ
ถูกต้อง
ก็ใช้สินค้าจากร้านเราได้แล้วมาดูเป็นไอเดียเนาะเผื่อใครจะ
ใช่
ได้ไหมขึ้นได้อู้ดูสิ
นี่นะคะคือตั้งแต่ทางเข้าเลยกระเบื้องจากเรานะฮะกระเบื้องจากเจริญสุขพัฒน์เป็นกระเบื้องปูทางขึ้นนะคะจะค่อน่ข้าง
สีเสือกระเบื้อง ใช ค่ะ
ให้ความคลาสสิกนะคะเข้ากับตัวของห้องพักเลยนะคะ
สีก็สวยเนาะที่เห็นสีนี้ก็มาจากร้านเจริญสุขคอมพาสมุทรห้องนี้
เห็นไหม ที่บอกว่า B1 นี่ไง
B1
นี่
อันนี้เป็นห้องแรกนะที่เราจะพาไปดูเนาะอันนี้ให้ดูตรงนี้ก่อน
เป็นห้องตัวอย่าง
สวยมากเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบ
ใช่เป็นหน้าต่างแบบ
หน้าต่าง
เขาชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
ญี่ปุ่นโมจิไหมโม
มาจิอ่ะ
จิใช่บ้านทรงโมจิ
ขออนุญาตนะคะเปิดไปมีคนอยู่สบายมาก
ไม่มี อันนี้ห้องตัวอย่างนะครับพามาดูเริ่มจากประตูก่อนเลยนะคะแบรนด์ Ecodor ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะคะประตูสำหรับภายนอกของ Ecodor ตัวนี้เลยเปิดไฟเลยค่ะนี่เลยเห็นไหมพอมาตกแต่งสวยงามมากสำหรับประตู Ecodor เข้ามาด้านใน ทุกคนค่ะโอ้โหนะคะครบเซตนะคะสำหรับห้องด้านในสวยงาม
สวยมากคือเขาจะมีเนาะชุดนะคะโต๊ะตู้เตียงทีวีนะคะเครื่องปรับอากาศนะคะ
มากๆโอ้สวยมาก ยังไงบ้าง ชุดโต๊ะ เครื่องปรับอากาศ
แล้วก็มีห้องน้ำ2ห้อง
มา
โอ้ยไม่ใช่สิ
ในห้องอะไร
ห้องครัว
อันนี้ห้องน้ำ
ห้องครัวกับห้องน้ำเธอดูห้องน้ำก่อนสิเป็นยังไง
มาดูทุกคนค่ะสำหรับห้องน้ำทุกคนนี่ทุกคนมาดูสำหรับในห้องน้ำนะคะก็
สำหรับในส่วนห้องน้
American Standard นะครับก็เป็นของร้านเรานะทั้งหมดเลยพวก สุขภัณฑ์ต่างๆ accessory ต่างๆโน่นขานี่มาให้ครบเลยสำหรับใครที่จะแต่งห้องนะนี่แล้วก็เนี่ยนะคะสำหรับประตูก็ของแบรนด์ Ecodor ซึ่งอยากจะบอกว่าอันเนี้ยสำหรับประตูห้องน้ำเนาะพี่เพชร
อืม
หยกก็จะแนะนำว่าสำหรับใครที่ทำหอพักคอนโดโรงแรมต่างๆเนี่ยถ้าห้องน้ำอยู่ในห้องนอนเนี่ยควรจะต้องเป็นประตูห้องน้ำแบบนี้ที่ไม่มีบานเกล็ดเนาะเพราะว่าบานเกล็ดเขาจะช่วยระบายอากาศได้ดีแต่พอมันอยู่ติดห้องนอนบางทีกลิ่นในห้องน้ำมันจะ
อืมอืม อืม
ระบายเข้ามาก็แนะนำเป็นแบบนี้เลยของ Ecodor ได้เลยนะคะส่วนด้านนี้พี่เพชรพานำไปเลยค่ะ
มา อันนี้เป็นห้องกึ่งห้องครัว
อืม
ซิงค์นะคะหนึ่งซิงค์
โอ้ดีมากมีห้องครัวด้วย
ที่ล้างจานแล้วก็ติดตัวแผงเพื่อให้ระบายเวลาทำกับข้าวได้
อืม
อันนี้คือแยกโซนไง
อืม โอ้ดีอ่ะ
ทำ กับข้าวปุ๊บก็ปิดประตูเอาไว้
เออใช่ใช่
เพื่อไม่ให้กลิ่นออกไปนะคะแล้วจะบอกว่าตัวนี้ประตูของเบนอุคโดเนี่ยเขามีความจำกัดกลิ่นด้วยนะคะก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องของกลิ่นเข้าไปด้านในห้องเลยเนาะ
เออ อืม ใช่
สามารถนี่นะคะทุกคน แล้วก็กระเบื้องเขาก็เป็นลายหินอ่อนนะคะ จากเจริญสุขโฮมพลัสของเรานะ
อืม
อุปกรณ์ซิงค์นะคะ
อืม
ทุกอย่างเลยนี่
หมดเลยนะคะปลั๊กปลั๊กไฟ
นะคะต้องบอกว่า 100%นะคะจากที่นี่นะคะศิลาโฮมไว้วางใจเจริญสุขนะคะ
อืม ใช่แล้วค่ะทุกคนค่ะโอ้โหครบวงจรมากจริงอ๋อฝั่งนี้เขาแบ่งโซนดีเนาะมีพัดลมไว้เผื่อระบายอากาศตอนทำอาหารด้วย
ถูกต้องดีมากทุกคน
นะคะ ก็ในส่วนของห้องก็ขนาดกำลังดีสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะพักเนาะก็สำหรับคนทำงานหรือนักเรียน
อ่า
นะ
ถูกต้อง
ก็สามารถพักได้อ่ะดูซิเป็นยังไงโอ้สวยงาม
ดู สวยมาก
พร้อมให้เข้าอยู่เลยนะสำหรับห้องนี้นะคะพามาดูห้องนี้เนาะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ได้เลยสำหรับห้องนี้นะห้อง
สวยมาก นะ
B1 นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ
นี่ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับศิลาโฮมแล้วก็ต้องฝากเจริญสุขโฮมพลัสของเราไว้ด้วยนะคะใครที่กำลังมองหาในเรื่องของอุปกรณ์นะคะวัสดุตกแต่งบ้านวัสดุก่อสร้างแต่โครงสร้างนะคะรากฐานจนถึงตกแต่งเข้าอยู่นะคะครบจบในที่เดียวต้องที่เจริญสุขโฮมพลัสนะคะศูนย์รวมวัสดุอุปกรณ์นะคะเป็นราชาเรื่องบ้านเลยนะคะสำหรับอำเภอนางรองของเรานะคะใครที่กำลังอยากทำห้องพักนะคะหอพักทำบ้านร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ฝากเจริญสุขโฮมพลัสนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้ก็พามาชมนะคะกับที่ศิลาโฮมนะคะเบื้องต้นเผื่อใครอยากนำเป็นแนวทางเนาะสำหรับการสร้างหอพักหรือว่าสร้างบ้านต่างๆก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเจริญสุขรีวิว
ใช่ ค่ะ
EP นี้นะคะเราสองคนก็มากันแบบสั้นๆนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ดูแบบกระชับนะ
ค่ะ อืมค่ะ
มาสั้นๆวันนี้มากับฝนตกด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ
โอเควันนี้เราขอคนลาไปเลยเนาะนะคะลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่
ลาไปแกะก่อนนะคะ
EP หน้าเดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ไหนบ้านที่ไหนอีกนะคะก็ติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่นะวันนี้ไปละขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย